ตอนที่ 21 หอสินพรูคส์ธนาคารทองสี่จักรวรรดิเป็นธนาคารที่สี่จักรวรรดิใหญ่ในทวีปยูลานร่วมกันก่อตั้งขึ้น คนที่สามารถเปิดบัญชีใช้บัตรเครดิตเวทกับธนาคารต้องร่ำรวยอย่างไม่ต้องสงสัย ราคาของบัตรนั้นมีมูลค่า100 เหรียญทอง คนธรรมดาไม่ยินยอมสละเงินสะสมมากมายขนาดนั้นหมื่นเหรียญทอง ถ้าแบ่งใส่ถุงขนาดกำมือก็จะใส่ได้เป็นร้อยถุง แม้แต่ถ้าเป็นกระสอบข้าวสารก็คงจะใส่ได้ครึ่งกระสอบ มันหนักมาก100 เหรียญทอง หายไปเพราะเรื่องเช่นนั้น พอเดินออกจากสาขาของธนาคารทองสี่จักรวรรดิในสถาบันเอิญ ลินเล่ถอนหายใจตอนนี้ที่หน้าอกของเขามีบัตรเครดิตเวทที่เป็นของเขาเอง ลินเล่รู้ว่าขณะที่เขายังคงอยู่ที่สถาบันเอิญต่อไป ถ้าเขาวางกองเหรียญทองกองใหญ่ไว้ในหอพักของเขา ก็จะไม่ปลอดภัยวิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ เก็บทั้งหมดไว้ในบัตรเครดิตเวท เป็นที่รู้กันว่าราคาในการทำบัตรเครดิตเวทไม่ใช่น้อยๆ อาจารย์โกสมิธใช้เวลาพัฒนาเป็นศตวรรษ และบัตรแต่ละใบจะตอบสนองกับลายนิ้วมือของเจ้าของโดยเฉพาะ ดังนั้นบัตรเครดิตเวททุกใบจะใช้ได้แต่เจ้าของเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมบัตรเครดิตเวทจึงมีมูลค่า100 เหรียญทอง ด้วยเงินหมื่นเหรียญทอง ค่าใช้จ่ายในการอยู่ที่สถาบันเอิญก็คงยิ่งกว่าพอ เงินที่เหลือจำนวนมากนี้ข้าสามารถใช้ช่วยเหลือท่านพ่อข้าได้เช่นกัน ลินเล่รู้สึกมีความสุขมากๆ เยววางมือบนบ่าของลินเล่ และเขาผิวปากเบาๆ ขณะที่แอบมองแรนและพี่น้องของเขาอย่างสะใจ แรนและสหายอีก3 คนได้นำเงินค่าใช้จ่ายของพวกเขามาให้ และพวกเขาทั้ง4 คนอาจมีเงินเหลือเพียง1,000 เหรียญทอง แต่โชคดีที่ปีการศึกษากำลังจะจบลง เรโนและจอร์จทั้งคู่ยิ้มอย่างสบายใจ และหยอกล้อลินลี่เล่นอยู่ด้านข้าง ในความจริงไม่ว่าจะเป็นเรโน ไม่ว่าจะเป็นจอร์จต่างก็อึดอัดมากกับอดีตที่ผ่านมา น้องรองน้องสามและน้องสี่พรุ่งนี้สิ้นเดือนแล้ว พ่อของข้าจะมาเยี่ยม ตอนนั้นข้าจะจัดเตรียมรถม้าและคนคุ้มกันมาด้วย เราสี่สหายจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี เยนเสนอแนะ นครหลวงศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะ เรโนจอร์จและลินเล่ดวงตาเป็นประกาย นครเฟนไลเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์นั่นไม่ใช่เมืองธรรมดาเลยนะ นครศักดิ์สิทธิ์เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย ระยะทางจากจักรวรรดิโอเบรียนมาจนถึงนี่ข้าเคยอยู่ในเมืองเฟนไล2 วันยังไม่มีโอกาสไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเลย เรโนรีบพูด จอร์จและลินเล่พยักหน้ากันทั้งสองคน นครศักดิ์สิทธิ์มีที่ให้เที่ยวชมมากมาย พรุ่งนี้ข้าจะพาพวกเจ้าออกไปเผชิญโลกกว้างเอง เยลพูดเป็นนัยๆเช้าตรู่วันต่อมาเยลและคนอื่นๆทั้งหมดทานอาหารเช้าด้วยกัน และจากนั้นก็ตรงไปที่ประตูใหญ่ของสถาบันเอิญและรอรถม้าโดยสารของเยล หลังจากรอนาน2 ชั่วโมง รถม้าโดยสารก็ยังไม่มา จี๊ดจี๊ดบีบีเกาะอยู่บนไหล่ของลินเล่ เริ่มส่งเสียงร้อง บีบีหมดความอดทนแล้วเยละเจ้าลาก พวกเราทุกคนมารอตั้งแต่เช้าตรู่ แต่รถม้าก็ยังไม่มาเลย เรโนพูดอย่างไม่สบายใจ ขณะที่เยลาหัวเราะเป็นเชิงขอโทษ ข้าไม่รู้อะไรอื่น พวกเขาน่าจะมาถึงที่นี่ในตอนนี้ได้แล้วสิ ลินเล่ลูบหัวบีบี นั่นไงพวกเขามาแล้ว ทันใดนั้นเยลตะโกนดังลั่น จอร์จ เรโนและลินเล่ทุกคนแทบจะหลับอยู่แล้วจึงหันหน้าไปดู จากที่ไกลๆมีรถม้า4 คัน และคนคุ้มกันจำนวนมากรีบเร่งมาทางพวกเขา ที่เหนือขบวนมีกริฟฟิน7 หรือ 8 ตัว และผู้ขับขี่เป็นร้อย และเกินกว่า10กำลังขับขี่อสูรเวทอย่าง เช่น กระทิงเหล็กกระหายเลือด หรือหมาป่าสายลม โอผู้คุ้มกันของเยลดูน่าเกรงขามมากเลยนะ ลินเล่ทึ่งสุดๆตาของเรโน และจอร์จเป็นประกาย เดลินโคเวิร์ตนั่งอยู่ข้างๆลินเล่มองดูดวงอาทิตย์ พอเห็นกองทหารม้าตาของเขาก็เป็นประกายเช่นกันในช่วงเวลาสั้นๆรถม้าทั้งสี่และผู้ขับขี่สัตว์เป็นร้อยมาถึงประตูใหญ่ นักเวท3 คนออกมาทักทายพวกเขาที่ประตู บุรุษวัยกลางคนคนหนึ่งก้าวออกมาอยู่ข้างหน้ารถม้าทั้งสี่ก่อนที่จะพูดกับนักเวททั้งสามเขาก้าวเข้ามาหาเยล ท่านลุงรองทำไมลุงมาช้านักล่ะ เยลพูดอย่างไม่สบายใจ ลุงรองของเยลผู้นี้หัวเราะทันที และพูดว่า ฮ่าฮ่าเจ้าเริ่มใจร้อนแล้วเหรอ ก็ได้ รถมาของพวกเจ้าทุกคนพร้อมแล้ว คันสุดท้ายเต็มไปด้วยสินค้าข้าจะจัดการเอาของออก จากนั้นเจ้าจะได้มีที่นั่งกัน พวกเจ้าจะเข้าไปนครศักดิ์สิทธิ์กันใช่ไหม คาสพาคนอีก3คนไปกับเจ้าที่ เจ้าต้องรับหน้าที่คุ้มครองคุณชายเยล ลุงรองออกคำสั่ง ในที่ห่างออกไปสารถีหัวล้านลงมาจากหลังม้าทันที เดินมาอยู่ต่อหน้าเยล และคำนับเขา คาสขอคารวะคุณชาย ที่อยู่ข้างๆลินเล่ ดวงตาเดลิน โคเวิร์ดเป็นประกายและเขาพูดว่า ลินเล่คนของสหายเจ้าผู้นี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ดูจากวิธีที่เขาลงจากหลังม้า และดวงตาเขา ข้ารู้สึกได้ว่าคาสผู้นี้เชี่ยวชาญเป็นอย่างดี อาจจะเก่งกว่าลุงฮิลแมนของเจ้าด้วย นอกจากนี้เหยี่ยวที่อยู่บนไหล่ของเขาอาจเป็นอสูรเวทระดับ7เหยี่ยวสายฟ้าตาน้ำเงิน สำหรับคาสที่ถูกเดลินโคเวอร์ทยกย่องว่าเป็นยอดฝีมือก็หมายความว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ลินเล่ไปกันเถอะขึ้นรถม้าเร็วๆ ไปนครศักดิ์สิทธิ์กัน เยลเรียก ลินเล่และคนอื่นอีก3คนเข้าไปในรถม้าพร้อมกัน ข้างในนั้นมีพื้นที่ว่างมาก และทั้ง4คนไม่ได้เบียดอะไรกันมาก ทันใดนั้น สารถีรถม้าก็เริ่มบ่ายหน้าตรงไปที่นครศักดิ์สิทธิ์ คาสและสารถีอีก3คนจะติดตามอยู่ด้านหลัง ภายในตู้รถม้าโดยสารมีผลไม้น้ำผึ้งและไวน์4สหาย เริ่มกินและดื่มนั่งคุยกันอยู่ภายในรถม้า สถาบันเอิญอยู่ห่างจากเมืองเฟนไลเพียง 20 กิโลเมตร ดังนั้นหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง พวกเขาก็มาถึง พวกเขาออกจากรถม้า ภายใต้การคุ้มครองของคาสและคนอื่นๆอีก3คน กลุ่มของลินเล่ก็เริ่มท่องเมืองเฟนไล เฮ้ทุกคนจะไปที่ไหนกันดี นครเฟนไลมีสถานที่สนุกมากมายอย่างเหลือเชื่อ ทิศตะวันออกของนครเฟนไลมีสถานที่หรูหราให้จับจ่ายเงินทอง มีพนักงานต้อนรับสาวสวยด้วย ขณะที่ทางตะวันตกของนครเฟนไลมีพิพิธภัณฑ์ศิลปะหลายแห่ง เช่น หอศิลป์พรูฟที่โด่งดัง เยลคุ้นเคยกับนครเฟนไลเป็นอย่างดี พนักงานสาวสวยเหรอ ก็ได้ ก็ได้ ไปทางตะวันออกของนครเฟนไลกันเถอะ ดวงตาที่ซุกซนของเรโนฉายแววเป็นประกาย ยังเป็นเวลาบ่ายอยู่เลย สถานที่เหล่านั้นจะสนุกแค่ตอนย่ำค่ำ แต่แน่นอนว่าเราอาจไปในเวลานี้ก็ได้ เยลพูดอย่างเฮฮา ลินเล่รู้สึกถึงข้อจำกัดบางอย่างเกี่ยวกับสถานที่แบบนี้จึงพูดว่า เยลเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน สถานที่เช่นนั้นจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเด็กอย่างเราล่ะ เมื่อกี้นี้เจ้าพูดถึงหอศิลป์พรูกส์ไม่ใช่เหรอ เนื่องจากชื่อหอศิลป์พรูกส์ตั้งขึ้นตามชื่อปรมาจารย์พรูกส์ผู้โด่งดัง ก็ต้องเป็นที่ไม่ธรรมดาแน่นอนเราไปดูกันเถอะ พรูกส์นักแกะสลักมือหนึ่งในประวัติศาสตร์แห่งทวีปยูลาน ปรมาจารย์พรูกส์เหรอ ข้าเคยได้ยินชื่อของเขาเช่นกันในอดีตผลงานแกะสลักของเขาชิ้นหนึ่งขายออกไปได้ราคาหลายล้านเหรียญทอง ชื่องานสลัก ความหวัง ราคาก็ตั้งหลายล้านเหรียญทอง พระเจ้านั่นรวยมากจริงๆ เรโนถอนหายใจ จอร์จหัวเราะอย่างมั่นใจ ในประวัติศาสตร์ของการแกะสลัก ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้ มีงานแกะสลักหินมานับไม่ถ้วน 10 สุดยอดงานแกะสลัก แต่ละชิ้นจะมีมูลค่าเป็นล้านเหรียญทอง และงานแกะสลัก10สุดยอดเหล่านั้นมีอยู่3ชิ้น เป็นผลงานของปรมาจารย์พรูฟส์เขาได้รับการจัดอันดับให้เป็นบุคคลอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์งานสลักหิน ลินเล่สูดลมหายใจ เป็นล้านเหรียญทองเชียวเหรอ ช่างเป็นเงินจำนวนมหาศาลแม้ว่าตระกูลของเขาจะขายบ้านโบราณของพวกเขาออกไป อย่างมากก็คงได้เงินแค่แสนเหรียญทอง ไปดูกันเถอะ ลินเล่พูดทันที